ความเปลี่ยนแปลง มันเป็นกฎธรรมดา หรือเป็นของสภาวะธรรม ที่มีอยู่ในโลกใบนี้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ ประกอบขึ้น ด้วยอำนาจแห่งเหตุ และปัจจัยปรุงแต่ง และความเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นนี้ เราควรที่จะกำหนดให้รู้เท่าทัน มิฉะนั้นแล้ว เราจะเกิดความยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นของมีขึ้นเป็นขึ้นอยู่อย่างนั้น เป็นนิรันดร์ไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อเราถึงคราวที่กฎธรรมดา ของโลกเข้าไปเกี่ยวข้อง เข้าไปครอบงำ ย่อมไม่อาจจะยอมรับได้ เนื่องมาจากว่า พวกเรานั้น มิได้เตรียมใจไว้ และมิได้ใส่ใจมาก่อน จึงเกิดความเสียใจ ความทุกข์ใจเป็นกำลัง อันที่จริง กฎพระไตรลักษณ์ หรือกฎธรรมดาของโลกนี้ มิใช่ว่า จะไม่เคยปรากฏให้เห็นก็หาไม่ได้ที่แท้จริงแล้ว กฎนี้ได้แสดง ลักษณะของมัน ให้เห็นทั้งแก่สิ่งที่มีชีวิต และไม่มีชีวิต แต่คนเรานั้น กำหนดไม่ได้ว่า จะเป็นสังขารร่างกาย หรือสิ่งของสิ่งอื่นอันใด หรือบางคนนั้น อาจจะกำหนดได้ แต่ขาดวิจารณญาณ ในการน้อมเข้ามาใส่ตัว มองนอกตัว เลยตัวไปเสีย จึงไม่ปรากฏชัด ดังนั้น เมื่อแสดงลักษณะของมันออกมาแล้ว จึงทำใจไม่ได้ ในอีกรูปแบบหนึ่งนั้น กฎพระไตรลักษณ์นี้ มิได้เป็นไปในลักษณะแห่งการสูญสิ้นสูญเสียอย่างเดียว แต่ย่อมหมายถึงการที่ควรปรับปรุง และเปลี่ยนแปลงและแก้ไข เพื่อความเจริญก้าวหน้า อันเป็นไปในลักษณะการสร้างสรรค์จรรโลง สิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นก็ได้ จุดสำคัญ อยู่ที่เรานั้น สามารถเข้าไปกำหนดรู้ความเปลี่ยนแปลงของสภาวะได้หรือไม่เท่านั้นเอง ขอให้พวกเรานั้น อย่าหลงหูหลงตา ขอให้เราเอากระจกบานใหญ่ มาส่องตัวเราเอง ให้เราเห็นว่า ในกระจกบานใหญ่นั้น เรามีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง แต่ถ้าเรายังมองไม่เห็น ตัวเองในกระจกใบใหญ่ ก็ได้ชื่อว่า เรานั้นยัง อยู่ในความประมาท แต่ถ้าเรานั้น สามารถมองเห็นตัวเอง ในกระจกบานใหญ่ ถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายสังขารเหล่านี้ มันไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเราพิจารณาแล้ว กฎแห่งธรรมชาตินี้ ถึงเราจะเกิดมาแล้วหรือยังไม่เกิด แต่กฎอันนี้ มีอยู่แล้วในธรรมชาติ และเป็นธรรมดาที่พวกเราทุกคน ต้องพบและเจอสิ่งเหล่านี้